เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเจอกับช่างบอยอีกแล้ววันนี้ช่างบอยก็จะมาเปลี่ยนมอเตอร์ 3,000 btu นะครับอาการมอเตอร์ไม่หมุนนะครับนี่ครับตัวนี้ตัวเก่านะครับของลูกค้าถอดออกมาจากตัวนี้ นี่นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ นี่นะครับมาเดี๋ยวมาดูว่ามันเสียแบบไหนครับมันจะมี1ขดที่ขาดไปนะครับ เนี่ยอันนี้เอาจิ้มไว้ที่สายแคบขั้วหนึ่งนะครับนี่สายแคบเนาะจับมือเดียว เดี๋ยววัดให้ดูนะครับนี่300นี่ครับค่าความต้านทานอยู่ที่300กว่าๆอันนี้ดี พอมาจิ้มขั้วที่2นี่นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่400เห็นไหมครับมาดูขั้วสุดท้ายนะครับขั้วสุดท้ายนี่ค่าความต้านทานมันจะไม่ขึ้นมันเลยไม่หมุนนะครับขั้วนี้ เดี๋ยวช่างบอยจิ้มให้ดู นี่นะครับ จิ้มเลย ดูค่าความต้านทานไม่มีนะครับนี่ก็แสดงว่าขดลวดขาดไปขดหนึ่งนะครับน่าจะร้อนแล้วขาดหรืออาจจะเป็นฟิวขาดข้างใน หรือยังไงก็ไม่รู้ต้องแกะดูนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกเปลี่ยนเลยจบปัญหาเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ครับ300 400เห็นไหมครับขั้วนี้จะต้องเป็น500นะครับ เนี่ยขั้วนี้ต้องเป็น500มันไม่ขึ้นนะครับ เรียบร้อยจบก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับใครสนใจติดต่อช่างบอยมาได้เลย 062-808-9002 นะครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับรับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับนี่หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้ตัวใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะครับนี่เดี๋ยวฉีกให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวช่างบอยฉีกให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ใหม่กิ๊กๆเลย นี่นะครับค่าเดียวกันไหมเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับ นี่21 วัตต์นะครับตัวนี้21 วัตต์220 204นะครับ มาดูแคปเดือแคปเขาเท่าไหร่ ค่าความนี่ครับ2ไมโครเห็นไหมครับ แคปอยู่ที่2ไมโครมาดูตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย กลับหัว ภาษาจีนนะอ่านไม่ออกแล้วดูเอา ตัวนี้มอเตอร์23 แอมป์เขาไม่บอกนะครับว่าวัตต์เท่าไหร่ว่าแล้วมันทำไมเสีย400 โวลต์นี่ครับ2ไมโครเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ไม่รู้ว่าวัตต์เท่าไหร่ นี่ครับเขาไม่ได้บอกมา นี่ครับ โอเคครับใครสนใจนะครับติดต่อช่างบอยมาได้เลย 062-808-9002 ครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่ รื้อไว้หมดแล้วนะครับนี่รื้อเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเตรียมประกอบให้ลูกค้านะครับ นี่ประมาณนี้เลยโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ อาการมอ